จัดไปวัยรุ่น เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่ Vios นี่โฉมปี สองพันห้า นี่ ไฟหยักให้เรียบร้อยกระจังหน้าใหม่ นี่ นี่ล้อ ที อี สามเจ็ด สีขาวให้เรียบร้อย นี่ ดิสสี่ล้อราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่ คุ้มไหม ไฟเลี้ยวเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อย นี่ ท่อไทเทให้ด้วย เดี๋ยวพาไปชมภายใน นี่เบาะหนังไม่มีขาด สีครีมให้ด้วย นี่ พรมแดง นี่ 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 เกียร์ออโต้ขับสบายแน่นอน นี่ นี่พวงมาลัยนาดี้ นี่ เบาะบาย นี่ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันสักหน่อย นี่ นี่ นี่เครื่องหนึ่ง เอ็น แซด แห้งๆไม่มีเยิ้มนี่กรองใหม่ให้เรียบร้อย นี่ ใครสนใจติดต่อบ้านอยู่กันแล้วจ้าแต่นะครับ